อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในคาบที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของคำสันธานกันนะครับ คุณลูกดูหนังสือไปด้วยนะครับในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ สันธานใช้เชื่อมคำบอกและย้ำเชื่อมข้อความ รู้ไว้ทุกครั้งยามเชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน นักเรียนนะครับคำสันธานนะครับ ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ เรามาดูความหมายของคำสันธานก่อนนะครับ คำสันธานนะครับเป็นคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ ประโยคกับประโยค ข้อความกับข้อความเพื่อเชื่อมความให้ต่อเนื่องกันคำสันธานใช้เชื่อมประโยคนั้นแบ่งได้สี่ประเภท หนึ่ง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกันคุณลูกดูนะครับคำที่เราสังเกตพบเจอนะครับมีคำว่าจึง คำว่าและ พอจุดจุดก็ จุดจุดนี่คือแทนข้อความนะครับคุณลูกที่น่ารักแทนข้อความนะครับคุณครูเคยสอนไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อ แล้วก็มีจุดจุดก็ ครั้นจุดจุดจึง ครั้นจุดจุดก็ ทั้งจุดจุด ก็อย่าลืมนะครับจุดๆนี่คือแทนข้อความนั่นเองนะครับคุณครูเคยสอนไปแล้วนะครับ ต่อไปลูกดูอันที่สองนะครับคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน เช่นแต่ แต่ว่าแต่จุดๆก็ ถึงจุดๆก็กว่าจุดๆก็ ต่อไปเรามาดูในข้อที่สามนะครับคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นหรือ มิฉะนั้น หรือไม่ก็ไม่จุดๆก็ สี่ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน เช่น เพราะ เพราะว่า ดังนั้นจุดๆจึง ฉะนั้นจุดๆจึง นะครับคุณโลก อันนี้คือคำที่ว่าถ้าเราไปพบเจอในประโยคนะครับ มันก็จะเป็นคำสันธานนะครับ เมื่อกี้คุณครูอธิบายตอนต้นแล้วนะครับว่าคำสันธานนะครับมีหน้าที่นะครับจำไว้เลยสามอย่างด้วยกันนะครับ เชื่อมนะครับสันธานแปลว่าเชื่อมนะครับวิธีจำคือสันธานเชื่อม เชื่อมอะไรบ้าง เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมข้อความกับข้อความ เชื่อมความให้ต่อเนื่องกันนั่นเองนะครับคุณโลก คุณครูยกตัวอย่างนะครับ ลูกดูตัวอย่างนะครับ พอผมมาถึงโรงเรียนฝนก็ตกพอดีนะครับคำว่าพอก็นะครับคุณลูกดูนี่นี่พอนะครับเอาพอแล้วก็มีคำว่าก็นะครับ ก็เป็นความคล้อยตามกันนั่นเองนะครับคุณลูก สมชายเรียนไม่เก่งแต่เล่นฟุตบอลเก่ง คำว่าแต่นะครับเป็นความขัดแย้งกัน เธอจะไปเที่ยวเชียงใหม่หรือเชียงราย คำว่าหรือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มะปางอ่านหนังสือทุกวัน ดังนั้นเธอจึงสอบได้คะแนนดีคำว่าดังนั้นแล้วก็มีจุดๆแล้วก็จึงนะครับเป็นเหตุเป็นผลการนั่นเองนะครับคุณโลก เนี่ยนะครับดังนั้นนะครับนี่นี่ดังนั้นนะครับแล้วก็มีคำว่าจึงด้วยนะครับเธอจึงสอบได้คะแนนดีนะครับดังนั้นจุดๆจุดๆนี่คือข้อความนะครับแทนข้อความตรงกลางนั่นเองนะครับคุณโลก จำง่ายๆนะครับสันธานเชื่อมนั่นเองนะครับ หากว่าลูกมีข้อสงสัยก็สามารถถามมาได้ในไลน์ส่วนตัวนะครับ การบ้านในวันนี้นะครับ การบ้านในวันนี้นะครับคุณลูกหน้าที่ ยี่สิบ นะครับในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับนำคำสันธานที่กำหนดให้ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับคุณครูยกตัวอย่างนะครับพี่ชอบร้องเพลงแล้วก็มีแล้วก็ให้เติมอะไรครับน้องชอบเล่นกีฬาพี่พี่ชอบร้องเพลง เพราะจึงเหรอครับอ่าไม่ใช่นะครับกว่าก็ก็ไม่ใช่ครับกว่าก็ตรงกลางต้องมีต้องมีข้อความด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องเว้นช่องตรงกลางนี่คือเป็นข้อความนะครับ อันนี้ข้อความเดียว ก็มีอยู่แค่สองตัวเลือกแต่และเอาอะไรครับพี่ชอบร้องเพลงและน้องชอบเล่นกีฬาหรือพี่ชอบเล่นเพลงแต่น้องชอบเล่นกีฬาตอบอะไรครับ ตอบแต่ถูกต้องนะครับอ่าตอบว่าแต่นะครับคุณลูกเติมด้วยนะครับทุกข้อนะครับแล้วก็แต่งประโยคด้วยนะครับประโยคคำสันธานนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆคำว่าหรือนะครับ วันนี้วันจันทร์ หรือวันอังคารนะครับง่ายมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์